อ้าวแล้วมึงไปขอโทษเขาทำไมมันตีมึงมึงบ้าปะเนี่ย อ่ะ
อะไรอะไอ้เหี้ยช็อปอะไรอะ อะไรอะ
ไอไอเนิร์กไอไอเนิร์กมันขับรถร้อยยี่สิบโลไปทำอะไรไปโพเหล็กเหรอทีเหล็ก เอาไปตกกุ้งไปฟาร์มลุงแล้วทีนี้เจอโคอีเล่นจักรพรรดิอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมไอเนิร์ก เออแล้วโคอีเล่นจักรพรรดิอยู่แล้วก็มาชนรถไอเนิร์กไอเนิร์กก็เลยก็เลยไปขอกล่องซ่อมดีๆ
อาเธอร์ไม่ตีกันแล้วอาเธอร์
อืม
แล้วก็เหมือนมีปากเสียงกันแล้วโคอีก็ตีไอเนิร์กตาย
ไม่ต้องตีกันแล้วในบ้านอะ
อ่าอ่าอ่าไอเนิร์กไอเนิร์กไปไอเนิร์กไปเหมือนแบบว่าแทงเขาก่อนด้วยเพราะว่าเขาเขาด่าว่าให้หุบปาก จะเล่าเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย
อืม
เออแบบพูดใช้คำพูดไม่ดีไอเนิร์กก็เลยแทงเขาแล้วก็โดนเขาสวนตาย อ่ะเรื่องไอ้แจ็คก่อนแหละ แต่ผมไปคุยเองเรื่องเนี้ย
โคอีมันห้าวเหี้ยอะไรขนาดนั้นปะ
อืมใช่ ก็แค่ขอกองซ่อมเองนะผมก็ยังงงอยู่เลยว่า มันต้องอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้ผมไอเนิร์กไม่ได้กากนะผมบอกเลยน้องผมสอนดีจัดเลยนะไอเนิร์กอะ เออ เออแค่นี้แหละรู้เรื่องแล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้วไอเนิร์ก ไปทำงาน
ไม่ได้ได้ปะ
อ่ะ
ไปกูได้ปะ
ไปไหน <laughs> ไม่พรุ่งนี้เราติดไอ้นี่นาจักรพรรดินะลุง
ก็ให้แม่งมัดรวมมาเลยไอ้เหี้ยทีเดียวอ่ะจะได้ไม่เหนื่อย
ไปก่อนเปล่า โอเคโอเคไป เอ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะถามคำนี้ไปเนิร์กก่อน ไอ้เนิร์ก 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 ฮัลโหลได้ยินพี่ป่ะ เออคำมีคำหนึ่งไอ้แกที่ติดติดติดในติดในใจพี่อะไม่รู้ว่าเมื่อกี้พี่ยิงพี่ฟังผิดไปหรือเปล่าคือเขาผู้หญิงเป็นคนพูดได้ไหมว่ามีแก๊งแล้วจะกากอะไรก็ได้ใช่ไหม อ๋อเองพูดใส่เขาว่าเอง อ๋อเองพูดใส่เขาว่ามีแก๊งจะกากอะไรก็ได้ใช่ไหม ชนชนรถคนอื่นมั่วแบบนี้เลยใช่ไหมคือเองใส่ชุดนอกหรือใส่ชุดแก๊งอะ อ๋อใส่ชุดนอกโอเค โอเค
ไอ้เนิร์กอยู่ไหน
เอาเดี๋ยว ไอ้นะ
แล้วมันอยู่ไหน
ไอ้เนื้ออยู่ไหนอะโหลดลุงไปหา ไปไหน ปั๊มไดโนเสาร์ลุง ผมเอาไอ้เนิร์ดขับถูกเลน ด้วยลุง
ไม่เกี่ยวครับถูกเลนนะครับผิดเลนอะคำพูดอะ
อืมใช่มันโดนพูดว่าหุบปากแรงมากเลยนะ
แล้วมันก็เลยขึ้นปะ
อืมใช่มันก็เลยแทงเขาเลยบอกว่ามันพูดด้วยดีๆอ่ะมันพูดแบบไม่มีคำหยาบเลยไอ้เนิร์ดไอ้เงี้ยที่เล่าให้ฟังอ่ะ แต่น้องผมไม่พูดหยาบนะไอ้เนิร์กอ่ะ
รู้อยู่
เออถ้าเป็นผมมาค่อยว่าไปอย่าง
นะ
ไหนอ่ะแป๊บนึงนะนี่ไงเนิร์ดไหนอ่ะรถอ่ะ
รถอยู่นู่น
อ๋อที่อ่ะเพิ่งโดนตีเลยเหรอตีนานยัง
นู่นนู่นนู่น
<laughs> โดนตีปากก็ตอนไหน
โดน นานแล้วผม
อ๋อ
เราดิตั้งแต่แรกเอาตรงๆ
อ่ะเล่าให้ลุงฟังดิเอาใหม่อ่ะ
เนี่ยลุงคือ
ไม่มีแต่งนะ
เนี่ยเลนเลนเลนเนี้ยเห็นใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับเลนไม่เกี่ยวกับเลนไม่เกี่ยวกับเลนมึงจะชนกันหรือว่าเหี้ยอะไรเอาว่ามา
อ่าอ่าผมขับ
ขับรถอะไร
ผมขับผมขับมาร้อยสิบโลคันนู้นอ่ะสีดำๆนู่นที่จอดอยู่นู่นอ่ะ กระบะอ่ะไอ้นี่ผมมาขับมาเลนขวาปกติใช่ไหมลุง
อืม
คือร้อยสิบโลมันไม่แรงอยู่แล้วลุงผมก็ขับมาของผมปกติคุยกับเพื่อนผมสองคนอ่ะ
เฉย
ทีนี้เขาอ่ะขับ เอ็ม เจ ครับก็ คือเหมือนเขาพยายามจะแซงผมแต่เขาไม่ได้ขึ้นมาแซงในเลนเลนซ้ายอ่ะลุง เลนที่มันเป็นเลนสวนอ่ะคือเหมือนแบบเขาพยายามจะตูดผมเพื่อให้ผมเบี่ยงให้เขาอ่ะ
อืม
ให้ผมหลบให้เขาอ่ะแต่ผมอ่ะไม่หลบเพราะว่าผมขับมาถูกเลนไงเขาก็เลยชนตูดผมไปรถผมมันก็ไม่ได้พังหรอกลุงมันก็สะบัดนั่นแหละแต่ผมก็เลยแบบว่า ขอกล่องซ่อมเพราะว่าเหตุที่ผมแบบ
ไม่มึงพูดว่าอะไรมึงพูดว่าอะไรเอาแบบ
ไม่ได้ อ๋อผมเขาว่า
คำพูดเลยมึงเลย
พอเขาชนมาเขาก็ขับออกมาเขาก็ขอโทษใช่ไหมครับก็เลยบอกว่าพี่ครับบอกว่าผมขอกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมเขาเลยบอกว่า
พูดแบบไหนทำนองแบบไหนเอาทำนองมา
โห บอกว่าขอกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมครับ ทีนี้เขาเลยบอกว่าโอ้โหกระจิกกระใจยังจะขอกล่องซ่อมกันอีกเนาะ
อ่า อ่า
ผมก็เลย หัวร้อนอ่ะลุงหงุดหงิดอ่ะผมก็ขับมาถูกเลนอ่ะ
อ่าแล้วบอกจีอากระจิตกระใจอากระจิตกระใจแล้วไงต่อ
ก็เลยบอก แล้วผมก็เลยบอกเขาว่าผมก็เลยบอกเขาว่า ทำไมต้องพูดแบบนั้นผมก็ขับมาถูกเลนนะผมไม่ได้ผิดอะไร
ไม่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 กระจิกกระใจแล้วมึงพูดว่าอะไรต่อพูดแบบตรงๆเอาตรงๆมีอะไรอีกมึงอ่ะมึงเริ่มร้อนแล้วอ่ะมึงเริ่มร้อนแล้วอ่ะพูดไงต่อ
อ่ะ เนี่ยผม อ่ะผมก็บอกผมก็บอกเขาว่า
เอาคำพูดตอนนั้นด้วยขอคำพูดตอนนั้นด้วย
ร้อนอะตอนร้อนอะ
บอกเขา
อารมณ์อ่ะอารมณ์อ่ะ
อ๋อว่าแล้วทำไมต้องพูดจาประชดแบบนั้นพูดเพื่ออะไรพูดแบบนั้นทำไม
นี่ร้อนเลยใช่ไหมเนี่ยนี่คำนี้ใช่ไหมโทนอะนี่ร้อนของมึง
อันนี้เถอะ
มันก็
แล้วใช่ไหม
อันนี้เหรอ
มันมันมันก็ร้อนนะลุงก็พูดอยู่แบบเนี้ยความหมายแบบจับใจความได้มันจับแบบเนี้ยว่า
อ่า
เออจะพูดแบบนั้นทำไมเขาก็เขาก็บอกว่าเขาก็ให้กล่องซ่อมแล้วนี่ไงแบบจะอะไรอีก
อ๋อเขาให้มึงแล้ว
เขาบอกว่าเอา ใช่ใช่เขาก็ให้กล่องซ่อมผมแล้วแต่ผมติดใจกับที่เขาพูดไงลุงก็เลยบอกเขาว่าจะพูดแบบนั้นเพื่อจะพูดแบบนั้นทำไม
อืม
เพราะว่าแล้วคือผมว่าผมก็บอกว่าผมก็ขับมาถูกเลนของผมเนี่ยเลนขวาเนี่ยถ้าจะแซงก็ไม่ทำไมไม่แซงเลนซ้ายล่ะจะมาจี้แบบจะมาแบบต่อตูดทำไมอะไรอย่างเงี้ยลุง
อืม อืมยังไงต่อ
เขาก็แบบมันก็พูดวนกันอยู่เงี้ยมันก็เถียงกันอ่ะลุงเขาก็แบบว่าก็ให้กล่องซ่อมไปแล้วนี่ไงแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะจะกำลังจะขับรถออกไปใช่ไหมเขาก็พูดว่าเขาแบบเล่น story อยู่ผมก็เลยบอกว่ามีแก๊งแล้วพานหรอแบบเชิงว่าแบบเล่น story แล้วแบบ
มึง มึงพูดใช่ไหม
ใช่ครับผมบอกผมพูดกับใส่เขาครับว่ามีแก๊งแล้วจะพานอะไรก็ได้ใช่ไหม
อืม
ทีนี้เขาก็เลยหัวร้อนอ่ะลุงเขาก็หัวร้อนเหมือนกันอ่ะ
แล้วเขาพูด
ก็เลย ก็เลยขับกลับมาบอกว่าเชิงแบบว่าจะแซะแบบจะแซะทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยลุง
อืม
ก็จำคำพูดไม่ได้เพราะว่าผมแบบหัวร้อนแล้วผมก็เถียงกับเขาอยู่สองคนอ่ะอะไรแบบว่าเขาก็ขับกลับมาแบบอะไรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการมีแก๊ง
อืม
มีมันเกี่ยวอะไรกับการมีแก๊งแล้วพานมันเกี่ยวอะไรผมก็เลยบอกว่ามันประมาณเนี้ยลุงผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันอ่ะ
อ่ะแล้วมึงบอกอะไรหุบปากอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ที่นั่นคือตอนตอนคือมันก็มีพี่ผู้ชายคือผมก็เถียงกันนั่นแหละลุงแล้วมันก็มีพี่ผู้ชายคนนึงขับรถมาใช่ไหมก็อยู่แก๊งโคอีนั่นแหละเขาก็เนี่ยเขาก็ขับมาข้างๆผมผมก็เลยแบบว่าคนนั้นตัดสินผมก็เลยบอกว่าให้ผู้หญิงคนนั้นเล่าเหตุการณ์ที่แบบกับผมมาให้ผู้ชายคนนั้นฟังผมจะได้แบบให้พี่ผู้ชายคนนั้นตัดสินให้ฟังเลยว่าเออเป็นพี่พี่จะทำยังไงอะไรแบบเนี้ยลุง
อืม อืม
และทีนี้เขาก็เล่ามาใช่ไหมเขาก็บอกว่าแบบผมอ่ะขับเบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาคือผมอ่ะผมก็เลยเถียง
ไม่มึงไม่ต้องไอ้แล้วไอ้ผู้ชายคนนั้นพูดว่าอะไร
ไม่ไม่เขายังไม่ได้
ที่ร้อนๆใส่มึงอ่ะ
เขาไม่ไม่ผู้หญิงครับลุง
ไล่หุบปากอะพูดใครพูด
ผู้หญิงผู้หญิงเป็นคนเถียงกับผมลุงผมมีเรื่องกับผู้หญิง
และและผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายเขามาบอกให้ใจเย็นครับเขาแบบบอกให้ผมบอกให้คุยกันดีๆก็คืออยู่ในแก๊งโคหญิงเหมือนกันลุงทีนี้
อ่า แล้วมึงตายไหม
ตายผมมาตายแต่ว่า
ใครฆ่ามึง
คือ ที่ผู้หญิงฆ่าผมเพราะผมเป็นคนแทงเขาก่อนนะแต่
แล้วบัฟไหมแล้วบัฟไหมแล้วบัฟไหม
ไม่บัฟไม่บัฟแต่ว่าที่ผมแทงเขาก่อนเพราะว่าคือเขาก็เล่า
แล้วมึงแทงตายไหม
ไม่ตาย
อ่า
ไม่ตายไม่ตายลุงไม่ตายเพราะว่าและทีเนี้ยคือเขาผมก็เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้พี่ผู้ชายฟังใช่ไหมแต่ว่ามันเอาตรงมันมันมันไม่ตรงกับความจริงอะลุง
อืม
ผมก็เลยเถียงเขาไปผมก็เลยจะแก้ต่างก็คือแก้ต่างให้ตัวเองนั่นแหละลุง
ไปหน้าบ้านมันไป
เขาบอกผมหุบปาก
นี่คือโมโหที่สุดในชีวิตแล้วใช่ไหมไอสัตว์
อันนี้ผมมาระบายให้พี่เซิร์ฟฟังนะเนี่ย
บอกมันมาหน้าบ้านด้วย
ไอ้กี้ไอ้กี้ไปถามมันว่าฟันน้ำนมร่วงหรือเปล่า โดนไม้ไปดองๆฮัลโหลมาหน้าบ้านโคอีด้วยมาหน้าบ้านโคอีด้วย มาหน้าบ้านโคอีดิ
เห็นคนหรือไง ข้าจะแกล้งกันเลยหรือไงพี่
เรียกผู้หญิงในแก๊งที่มีเรื่องกับคนในแก๊งผมมาให้หน่อยครับคุย
ตัวครับ
ขอโทษครับ
เรียกผู้หญิงที่มีเรื่องกับคนในแก๊งผมมาหน่อย
ได้ครับรอแป๊บนึง เอ้ยทีมอยู่ไหนอ่ะ
ทำอะไรยังไง เอ้ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเคลียร์กับลุงแม็คก่อน
ลุงลุงลุง ลุง ลุงครับลุง
มึงจะลุกลี้ลุกลนทำไมมึงอยู่นิ่งๆดิ
ไม่พี่เซิร์ฟฟังผมก่อนผมอะก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ผมมาขอ
หน้าบ้านเขาไอ้เหี้ย
ไม่ก่อนหน้านี้ผมมาขอโทษเขาแล้ว ที่ผมโทรไปบอกพี่เซิร์ฟผมแค่จะระบายเฉย
ๆมึงละมึงระบายเหี้ยแล้วเอ้า
จริงๆผมแค่จะระบายเฉยพี่เซิร์ฟ เพราะผมมาขอโทษเขาแล้วไงก่อนหน้านี้
แล้วมึงจะไปขอโทษเขาทำไมมึงตีมันตีเขามันตีมึงตาย
ก็ลุงก็ลุงบอกว่าอย่ากล่าวผมก็เลยมาขอโทษไง
อันนี้ไม่เรียกกลางไอ้สัส เข้าใจคำว่ากลางไหมเนี่ย
เปิดประตูบ้านหน่อย
คุยกูกันหัวเราะนาน
ห้าล็อกอ่ะ
ใครตามพิมพ์ยังอ่ะ
อย่าพุ่งเข้ามานะบอกแจ็คเลย
แป๊บนึงนะครับลุงเขากำลังมา
ครับครับ
พี่พี่พายุ พี่พิมพ์เขาโดนพี่เอก ยิงแล้วยังหมอยังไม่มาชุบอยู่ทีซีพี่
อยู่ทีซีเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับเขาโดนพี่เอกยิง
ชุบเองเลย ชุบเองแล้วรีบมาเอากลับมา
ฟัง สั่งอะไรอย่าลังเลที่จะทำแค่นั้นเอง
อ่ะครับ
มือไอไอหลงไอหลงอยู่ไหนอะไปไอไอจากไปไอจากไอหลงอะไปพาพิมพ์ออกจากคุกมาดิ
นายเนยเข้าใจคำ ว่า กลางใหม่นะ คือหลังจากเนี้ยถ้ามึงไม่ผิดอย่าไปยอม
ตอนเนี้ย
แต่ถ้ามึงผิดอ่ะมึงยอมไป
โอเค
เข้าใจไหม
ลองไปก่อน
นะครับ
เออ ไม่ผิดอย่าไปยอมเว้ย รักษาสิทธิ์ตัวเอง
ยังติ่ม
อุ้ยโอ้ยขอโทษครับ
โอเคใช้ได้เลย
ไปไปไป
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าติ่ม
มาถึงใคร
เออ ไอสัตว์ที่มึงเป็นอยู่เนี่ย กูไม่ได้ให้มึงดูเบบี้พอปเกิร์ลตอนเด็กเลย
ขับเบาๆขับเบา
สวัสดีครับ
ผมก็ผมก็แทงเขาหน้าพี่เซิร์คผมคิดว่าพี่แพ้เขาอะดิ
มึงมึงแพ้เขา
ลุงเอามือตรงมันมันก็เหมือนเขาอ้างแล้วแต่ว่าบนเนินนะดิกำลังจะเท่เลยอ่ะไม่คิดว่ามันจะสู้ด้วยลุงจริงอ่ะ
โอเค
ไม่คิดว่าจะสู้ด้วยอะดิแล้วผมก็เลยถือมีดจะอนิเมะได้เท่ซะหน่อย
โคตรกาก ไม่ได้ติ่มธรรมดาอย่างกาก กากสัตว์โอ้ยขอสเปรย์กับเอ่อกาแฟหน่อยครับ สไตล์
เฮ้ยเอากาแฟให้ลุงหน่อย
ๆเข้ามาเลยนะ
กระเป๋าอะไรครับ
สาม
กระเป๋าอะไรครับ
สามหกแปดครับ ขอขอขอสเปรย์ด้วยสเปรย์สเปรย์
กาแฟอาบน้ำใครมีเปล่า
มีสเปรย์ปะ
เออเหรอครับป่าเรียกอะไรครับ
เอ่อสามหกแปด
ว่าไง
พอให้สเปรย์อ่ะ
เออ
ไอ้กูถามมึงก่อนดิ
ไม่เซนเดียวก็จะไม่ถอยถูกไหม
คำว่าชานนท์น้อง
เดี๋ยววันเนี้ยกูทำให้ชานนท์กระชอนแน่ไม่ต้องกลัว เกิดแน่กูมีไอเดียอยู่
เอาฟันน้ำนมมึงออกละ ไอ้เนิร์ก ภูมิใจในตัวแกว่ะ
ผมไม่ได้ใส่ใส่ฟันเหล็กสักแขนนะใช่ไหมเนี่ย
สมัยเด็กๆมึงไม่ดูพวกสามร้อยขุนศึกพันสปาสปาร์ต้าพันสถานโลกบ้างวะมึงอะ
นั่นน่ะดี
<laughs> ครับ ไม่เล่นจริง ๆ จังๆก็ได้ แต่ช่วงคืนมันหนีนอนหมดอ่ะพี่ เออปอดแหกอ่ะ ไม่เอาดีกว่า เสียเวลาฟาร์มไปดอกพี่พี่มาอะไรครับเนี่ย อ๋อ เออนี่ครับพี่ ถ้าลุงว่างบอกบอกลุงด้วย ผมเอานักฆ่ามาเผื่อจะใช้งานมาครับ ผมไล่มันออกแก๊งไปแล้วครับ มันไม่ฟังแผนผมเลยแพ้ครับวันเนี้ย
เขาคุยที่ไหนอะที่นี่เหรอ
ต้องรอสิบ ห้าวันมั้ง
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
เดี๋ยวไปหาลุงดิแจ็คลุงก็จะอะไรยังไงเนี่ยเผื่อเขาว่าง
เออเยอะ
ครับเรามาเซ
มาแล้วครับลุง
ให้เขาไปเปลี่ยนให้เขาไปเปลี่ยนชุดครับ ให้เขาไปเปลี่ยนชุดครับ
ให้เขาคุยธุระก่อน
คืออันนี้บอกไว้ก่อนนะ อันนี้มันเป็นเรื่องระหว่างสองคนนะครับ อันนี้ขอรบกวนคุยไม่ต้องเข้ามายุ่งด้วย
ได้ครับได้
ให้เขายืนห่างๆนิดนึง ให้เขายืนห่างๆเอาใกล้ไปใกล้ไป
ได้ครับได้
ให้เขายืนประมาณเสื้อแดงอะเสื้อแดงอะ
โอเคครับ
อันนี้ผมมาในฐานะผู้ปกครองนะ
โอเคครับลุง
อยู่นะ ไม่อยู่ในคุก
ไม่ได้ทำมามาฐานะหัวหน้าแก๊งนะครับ
เมื่อกี้แค่บอกอยู่ในคุก
ยืนตรงนี้พี่พี่ยืนตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้
พี่พี่พี่กระซิบบอกนะ
หยุดอยู่แค่นี้ พร้อมแล้วครับลุง
ไอ้เนิร์ก
ครับ
เดินเข้าไปแทงเขาแล้วมึงก็พูดครับผมไม่ติ่มนะครับ แล้วก็ขอโทษพี่ๆเขา ทุกคนเลย
เป็นล่ามเป็นล่าม
ผมแค่มาบอกพี่เฉยๆว่าผมไม่ติ่มแล้วก็ขอโทษคุยเขาไป
เป็นล่ามไหม
ไม่ใช่
ไม่เขาหนึ่งหนึ่ง
ไม่อะเอ้า
ผมไม่ติดนะครับพี่คุยขอโทษครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผมไม่ติ่มด้วยผมไม่ติ่มด้วยผมไม่ติ่มด้วย
เก็บครับขอโทษของพี่ไปเถอะจริง
แล้วขอโทษพี่พี่โคอีเขาด้วย
เขา
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
พี่เขาได้
ครับครับ
ขอโทษทีนะครับ พอดีว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่องระหว่างสองคนนะถ้ามีเรื่องก็สองคนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมแค่จะบอกว่าหลานผมไม่ติ่มแค่นั้นเอง
โอเคครับโอเคคนของผมไม่ติดเหมือนกันครับ
โอเคครับ เพราะว่ามันมันเป็นไอ้นี่ครับ ไม่ติ่มครับไม่ติ่มขอโทษคุยด้วยนะครับ
ครับครับลุงครับ
ช่วงนี้เป็นวัยรุ่นตกกุ้งอยู่ครับอย่าซ่าฝากบอกด้วยครับผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ลุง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 ทำอะไรเนี่ยเนี่ยกูก็นึกว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตเออมันมาฆ่าเลยทัศเอกระช็อตแน่ชานนท์ไอ้เหี้ยแทงผู้หญิงไม่มีทางสู้ไอ้สัตว์ช็อตแน่สตอรี่นี้เออเด้อเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างติ่มว่ะไอ้เหี้ยน้องมึงแม่งติ่มจริงว่ะเซิร์กไอ้เหี้ย
พี่ยังดีนะได้ผู้ชายอะดีไม่ได้ลูกสาวเหี้ย
แล้วมีเรื่องใครมีมีเรื่องกับผู้หญิงแล้วแพ้เข้ามาด้วยไอ้เหี้ย
อัพอายว่ะเหี้ยอัพอาย
ตะกี้เนี่ย
อับอายยิ่ง
ถ้ามันแพ้รอบนึงอ่ะกูมุดหนีไปแล้วนะกูบอกเลย
อับอายยิ่งเลยว่ะ ไม่ติดนะ
แล้วเขานั่งพอดีแล้วไปแทงคอกูอีก
ไปเลย
แล้วแทงไปสองคนด้วยไอ้เหี้ย กูเอากูหลุดเลยไอ้เหี้ย เหี้ยอย่างเสียวเลยน่าจะแพ้ไปแล้วตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เนยเห็นไอ้เนยคงภูมิใจอ่ะจริง ภูมิใจไอ้เนยคงบอกอ่ะฉันภูมิใจตัวแกว่ะเนิร์ด
ผมไม่ติ่มนะครับ
ฉันฉันฉันภูมิใจในตัวแกว่ะน้องชาย
แล้วมันแล้วแล้วมันทำอะไรเสร็จแล้วมันไปขอโทษเขาไอ้เหี้ย
เออไปนั่งย่อๆหน่อยครับขอโทษครับขอโทษครับ มึงจะพูดว่าผมไม่ติดนะเหี้ยอะไรวะสัตว์เนอะ
ไอ้เหี้ย
แม่งตากับผมลาวฟ้ากับดินอะ
มึงลองคิดดูเดี๋ยวไอ้เหี้ยโคอีขำกันทุกคนอ่ะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เซิร์ฟ
แม่งคงคิดว่ามาเล่นละครปลาหี่อะไรให้มันดูวะตอนเนี้ยกูจะทำงาน
เออเอาเคลียร์ต่อเหี้ย
กลับมาบรรยากาศเก่าอีกแล้ว
ข่วย
ลุงผมไปออกตำรวจปั๊บ
ผมก็มีแท็กหกเจ็ดพี่
ไอ้เหรอไอ้แท็กเก้าเก้าไง